ครับวันนี้ก็ซื้อปลาดุกมาเป็นชิ้นๆนะครับ ก็จะเอามาทอดกรอบนะครับ เอาแบบกรอบกินได้ทั้งก้างเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาผัดฉ่า ผัดผัดแบบเผ็ดๆหอมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน วิธีล้างคาวล้างเมือกปลาหมึกนะครับฮะ ปลาดุก วิธีล้างคาวล้างเมือกปลาดุกเออเดี๋ยววันนี้ก็จะเอาปลาดุกมากรอบๆนะครับ เอาไปผัดฉ่านะครับ เป็นปลาดุกกรอบผัดฉ่า ผัดฉ่านี่ต้องมีโหระพานะครับ เดี๋ยวก็ไปเก็บโหระพาก่อน โหระพาก็งามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีดอกเนี่ย เราตัดออกดอกออกไปเลย ก็คือเก็บช่อที่มีดอกนะครับ นี่ นี่นะครับ เพราะว่าเราไม่เอาดอกไว้ ก็คล้ายๆกับใบกะเพรานะครับ ก็คือไม่เอาดอกนะครับ ดอกเนี่ยก็คือทำให้เขาแก่ไวตายไวว่าง่ายๆ ออกไปเลยนี่ ต้นที่ไม่ได้เก็บก็ตัดดอกออกทิ้งไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดออกดอกทิ้งไปเลยนี่ตอนนี้ก็ไล่ตัดหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่ายังเหลือยังเหลือ ตัดอีก ได้โหระพามานะครับ ก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ นี่นะครับ จุ่มน้ำแบบนี้เลย นี่ เด็ดเลยนะครับ เด็ดเป็นใบๆ เด็ดนะครับ ไม่ได้รูด ปลาดุกซื้อมาจากตลาดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ เกลือน้ำส้มสายชู ขยำขยำ คลุกเคล้าขยำขยำขยำ เพื่อเป็นการดับคาว ล้างน้ำให้สะอาด น้ำที่บ้านก็ไหลเท่านี้นะครับเนี่ยอ่อยๆอ่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาน้ำออก เสร็จแล้วก็เอามาเรียงไว้ในตะแกรงนะครับ เพื่อเป็นการสะเด็ดน้ำ แบบนี้ นี่นะครับ ก็เอาเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งนะครับ ไปผึ่ง เอาไปผึ่งในตู้เย็นเลยง่ายๆ ไม่มีแมลงวันกวนแน่นอน นี่นะครับปลาดุกก็ผึ่งผึ่งในตู้เย็นนี่นะครับ จนแห้งสนิทเลยนะครับ แห้งเลยมันคือสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาทอดนะครับ น้ำมันเนี่ยก็ต้องเยอะๆ ใช้ไฟแรงเลยตอนนี้เร่งน้ำมันให้แรงให้ร้อน น้ำมันร้อนแล้วก็จะมาปรับเป็นไฟกลางเกือบอ่อนนะครับ ใช้ไฟกลางเกือบอ่อน อ่า นี่นะครับก็น้ำมันร้อนแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะครับปลาดุกนะครับ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆใส่ทีละชิ้นนะครับ นี่นะครับ พอเขาสะเด็ดน้ำแล้วก็ เอ้ยเอ้ย ก็ยังมีระเบิดนิดหน่อยนะครับ ยังมีระเบิดนิดหน่อย ก็ทอดไฟกลางเกือบอ่อนนะครับค่อยๆนวดนะครับค่อยๆนวดให้เขาสุกไปถึงข้างในนะครับเราไม่ใช้ไฟกลางไฟกลางเกือบแรงนะครับดังนั้นก็คืออันนั้นคือแบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับไม่เอาเราต้องการแบบว่ากรอบเลยกรอบทั้งชิ้นเลยนะครับอ่าก็คือต้องไฟไฟอย่าแรงไฟอย่าแรง ก็เทคนิคในการทอดให้เขากรอบนะครับก็คือน้ำมันก็ต้องเยอะนะครับเสร็จแล้วก็ต้องใช้ไฟอย่าแรงนะครับนี่นะครับตอนนี้เขาก็ยังมีฟองอยู่คือฟองนี่ก็คือเป็นน้ำนะครับยังมีความชื้นอยู่นะครับเราจะทอดให้เขาแบบนิ่งเลยนะครับฟองแบบนิ่งๆเลย ผักนี่นอกจากจะมีโหระพาแล้วนี่ครับก็ซื้อสำเร็จมาเลยนะครับมาดู ก็จะมีกระชายแล้วก็จะมี พริกไทยอ่อนนะครับพริกแดงพริกเหลืองนะครับแล้วก็มีใบมะกรูดอ่านี่ยังมีนี่อีกนะครับ อ่าข้าวโพดอ่อนข้าวโพดอ่อนนี่ก็จะมาหั่นเป็นท่อนๆนี่นะครับหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ พริกไทยอ่อนนะครับก็มาหั่นเหมือนกัน นี่นะครับหั่น หั่นเป็นท่อนๆ เอามารวมกันเลยพริกก็จะหั่นฉลับ หั่นฉลับเฉลียงเฉียงแบบนี้นี่ พริกแดงด้วย ขึ้นไปบน ดีครับว่าช่วงทอดปลานะครับก็มาเตรียมเครื่องต่อ ใบมะกรูดก็ฉีกนะครับฉีก เอาเส้นกลางออกก่อนนะครับนี่ นี่นะครับฉีก พักไว้ก่อนแยกไว้ตอนนี้ปลาเราติดกันนะครับ เราจะแยกตอนที่เขาใกล้ใกล้แล้วนะครับให้เขาแห้งแล้วนะครับแล้วค่อยไปแยกนะครับถ้าไปแยกตอนแรกๆเลยนี่เดี๋ยวเนื้อเขาจะฉีกออกจากกันนะครับนี่เราจะแยก ตอนที่เขาเนี่ยสีเหลืองๆนั่นแหละ เนี่ยขนาดเนี่ยตอนนี้ยังแยกไม่ออกเลยโอ้โหเอ้ย แยกออกดิเออเฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับก็คือ น้ำมันครับโดนอากาศนะครับโดนความชื้นนะครับก็จะ ระเบิดตุมตาแบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ชินแล้ว นี่นะครับค่อยๆแยกค่อยๆแยกทีละชิ้น อย่าไปแยกแรงนะครับ เดี๋ยวขาด นี่ค่อยๆทนุถนอม ทีละชิ้นทีละชิ้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค ตอนนี้ก็ฟองของเขาเนี่ยเริ่มจะน้อยแล้วนะครับก็คือความชื้นเนี่ยเขาเริ่มจะออกไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะนวดไปเรื่อยๆ มันยังไม่กรอบหรอก เดี๋ยวตรงนี้เอาแยกก่อนแยกแยกเนื้อปลาออกจากกันก่อน ตอนนี้ก็นี่นะครับเริ่มจะแห้งกรอบดีแล้วนะครับแต่ยังไม่กรอบเพียงพอนะครับแต่ก็ขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ เทคนิคของเราเนี่ยก็คือจะทอดสองรอบนะครับสองรอบรอบแรกนี่ก็คือให้เขาแห้งกรอบไปก่อน รอบสองนี่ก็คือจะให้แบบว่าหนังฟูเลย เตาก็ยังไม่ได้ปิดไฟนะครับเพื่อเป็นการย่นระยะเวลาในการผัดนะครับผักที่เราจะใช้ผัดนะครับทอดเลย นี่แบบนี้ อันนี้ก็ ไม่ใช่ทอดนะครับเรียกว่าเหยาเหยา เอาลงไปประมาณหนึ่งนาทีนะครับเสร็จแล้วก็เอาขึ้นได้เลย นี่นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา ไหนๆน้ำมันก็ยังร้อนอยู่ การทอดปลาดุกรอบสองนะครับต้องใช้ไฟแรงนะครับเราจะเร่งไฟแรงนะครับ อ่ารอให้น้ำมันร้อนจัดๆเลย น้ำมันร้อนแล้วนะครับไฟร้อนนะครับไฟยังแรงอยู่นะครับใส่กุ้งลงไปฮะใส่ปลาดุกดิใส่ไป นี่นะครับ ความชื้นเขาก็ไม่มีนะครับก็คือไม่มีฟองเลยนะครับนี่นะครับเพราะว่ารอบแรกของเราเนี่ย เล่นจะแห้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไม่ให้แบบว่า ยิ่งแห้งยิ่งกรอบใหญ่เลยนะครับแบบนี้เนี่ย ดูสีก็รู้นะครับว่ากรอบแน่นอนนะครับถ้าก็สีเข้มกว่านี้ก็คือไหม้นะครับนี่นะครับก็แค่นี้แหละพอแล้ว ใส่ผักรวมกับผักเลยนะครับแบบนี้เนี่ย พริกที่ใช้ทำผัดฉ่าวันนี้นะครับก็จะมีพริกกระเทียมนี่นะครับพริกกระเทียมแล้วก็ พริกแกงนะครับพริกแกงพริกกระเทียมครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปพร้อมกับเนี่ยแหละพริกแกงเผ็ด นี่นะครับเพิ่มความเผ็ดร้อนเร้าใจนะครับอันนี้เราก็จะนวดไปเรื่อยๆให้เขาหอมนะครับ ให้พริกแกงเขาหอม นวดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะหอมแล้ว นี่นะครับก็ โอ้โหเตะจมูกเลย ตอนนี้เครื่องผัดหอมดีแล้วนะครับก็จะใส่น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าก็จะไปทำตัวละลายนะครับเพื่อป้องกันการไหม้นะครับของเครื่องผัดของเรานะครับ นี่นะครับใส่น้ำเปล่าลงไปปรุงรสกันเลยนะครับ ซอสหอยนางรม ในเครื่องแกงเผ็ดของเราก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับก็น้ำปลาใส่นิดเดียวพอปึ๊กปึ๊กพอ ผงชูรสใส่มากอร่อยมาก ผักกับปลาดุกของเรานี่ก็สุกอยู่แล้วนะครับก็จะใส่ที่หลังได้เลยชิมรสชาติก่อน รสชาติเผ็ดร้อนเป็นที่น่าพอใจแล้วก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกนะครับก็จะเพิ่มความหอม นี่ครับฉีกลงไปเลยครับฉีกฉีกไปอีกฉีกแล้วฉีกอีกน่า เราจะใส่ตอนนี้ใส่ไปก่อนนะครับเทคนิคเลยนะครับเทคนิค นี่นะครับในน้ำผัดของเราก็จะมีความหอม ได้ที่ดีแล้วนะครับเครื่องของเรานะครับใส่หมดเลยโอเค นี่นะครับใส่แล้วก็ผัดเลย ตามด้วยโหระพานะครับโหระพาครับใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าไปเลย ให้น้ำซอสเนี่ยเคลือบลงไป ให้ทั่ว ทุกอนู ของปลาของผักนี่นะครับแบบนี้ ผักเราก็สุกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทีหลังได้ไม่ใช่ปัญหา ผัดจนกว่าโหระพาจะสุกนะครับสุกสลดเลยนะครับนี่นะครับก็ผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ดับไฟนะครับก็ใช้ไฟอ่อนนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับนวดๆไปเรื่อยๆ อ่าใช้ไฟอ่อนคลุกเคล้าเข้าไปนะครับคลุกเคล้า นี่นะครับใจเย็นๆนะครับตอนจบนี่อย่าใช้ไฟแรงนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครับปลาดุกกรอบผัดชานี่นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ แห้งๆนะครับไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าถ้ามีน้ำนี่ก็เดี๋ยวปลาดุกจะไม่กรอบนะครับแต่ในผัดก็ต้องใส่น้ำลงไปด้วย มาชิมกันครับนี่นะครับเราก็จะมาทดสอบความกรอบของปลาดุกของเรานะครับยังกรอบอยู่ไหมนี่ โอ้โหนี่มันกรอบจนแข็งเลยมั้งเนี่ย นี่นะครับ อืม นี่นะครับก็จะชิมให้ดูนะครับทั้งก้างเลยนะครับ อืม ยังกรอบอยู่ เนื้อยังกรอบ ก้างก็อืมก็ได้ อืม สมุนไพรครับเมนูเพื่อสุขภาพ ขออนุญาตใช้มือเลยดีกว่า นี่ กรอบ ฝูงบินเยอะอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ ทุเรียนเนี่ยเขามีดอก อ่า ไม่ใช่ต้นนี้นะต้นนี้เนี่ยอ่า มีดอก แมลงวันก็เยอะแล้วกลิ่นหอม อืมเต็มหมดทั้งก้างเลยอืม แต่ใครไม่กินก็ได้ฮักก้างอ่ะ สมุนไพรมั้ง อืม อืม เครื่องดื่มไม่ได้มีเลย สั่นและสั่น